ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะครับ ท่านพระครูนะครับเจ้าอาวาสและก็ท่านมหา พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับคุณครูทุกโรงเรียนนักเรียนด้วยแล้วก็ท่านผู้ชมพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตลาดแห่งนี้นะครับที่ทำให้ มีการประกวดร้องเพลงเกิดขึ้นในวันนี้นะครับซึ่งได้ช่วยกันส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับสาขาเพลงไทยลูกทุ่งให้ยืนต่อไปอีกนานเท่านานนะครับ การประกวดร้องเพลงผมพูดทุกครั้งว่าต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะ นะครับ และการแข่งขันทุกอย่างต้องมีคณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการตัดสินถือว่าเป็น ชี้ขาดนะครับต้องยอมรับผลตัดสินนั้น การแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับทีมอาร์เจนตินาเคยเป็นผู้ชนะนะครับและก็เคยเป็นผู้แพ้ใช่ไหมครับ อังกฤษ ฝรั่งเศสเยอรมันทุกทีมเคยเป็นเจ้าโลกนะครับแล้วก็เคยเป็นผู้แพ้มาทั้งนั้น แล้วก็ มวยการแข่งขันชกมวย ระดับโลก แคสซี่เค หรือมูฮัมหมัดอาลีน้องๆอาจจะไม่รู้จักเพราะมันเก่าเนาะ <laughs> ครับเคยเป็นผู้แพ้ผู้ชนะมาทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มี ไมค์ไทสันไมค์ไทสันนี่เป็นนักมวยในหัวใจเลยเพราะเขาสู้ดุดันมากไม่เคยแพ้ใครแต่พอมาแพ้หนึ่งครั้งไม่ยอมแพ้กระโดดกัดหูเลยดังไปทั่วโลกเคยได้ยินไหมครับไมค์ไทสัน นั่นแหละครับคือคนที่ ไม่ยอมแพ้แพ้แล้วไม่ยอมแพ้ไม่อยากให้น้องๆเป็นอย่างนั้นนะ ต้องเคารพกติกาทุกคนต้องมีวันชนะและวันแพ้ผู้ที่ชนะคือผู้ที่ฝึกซ้อมมาดี ในด้านของเสียงร้อง อักขระจังหวะทำนองและลีลา นักเต้น ความพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็ชุดต่างๆใครที่ผิดพลาดน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะครับต้องยอมรับตรงนั้นวันนี้ก็สูสีกันนักร้องที่จะมาประกวดต้องออกกำลังกายเยอะๆนะครับวันนี้ดูนักร้องแล้วกำลังกายน้อยเพราะว่าพลังเสียงยังไม่ค่อยดีนะแต่เสียงดีทุกคนนะแต่พลังหรือว่ายังใช้เสียงกันไม่ค่อยเป็นนะครับก็มาฟัง ทีมที่หนึ่งก่อนนะครับ นักร้อง ชายนะครับรูปหล่อเสียงดังฟังชัดใช้ได้แต่ที่ต้องปรับปรุงคือใช้เสียงร้อง ไม่แข็งแรงนะครับขึ้นมาเบาแล้วก็ใช้เสียงต่ำเยอะ แล้วก็มีอาการลืมเนื้อร้องด้วยเนาะอันนี้ ประคองเสียงยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรอารมณ์เพลงก็เลย ไม่ดีนะครับ เอกราชเขาใช้เสียงสูงนะร้องเสียงสูงแต่เราใช้เสียงต่ำใช่ไหม เอกราชเขาร้องเสียงสูงมาก แต่เรานี่ใช้เสียงต่ำของเขาเลยมันต้องใช้เสียงสูงต้องไปปรับคีย์ให้ดีหาคีย์ให้เจอ ก็ขอให้โชคดีนะแล้วก็ทีมเพลงช้า นักร้อง เสียงร้องใช้ได้แต่ขึ้นหัวเพลงมาปีนคีย์นิดๆนะร้องเข้าไปก็ เข้าที่กลับเข้ามาในคีย์เดิมได้นะครับ สิ่งที่ต้องปรับปรุงคือขึ้นหัวเพลงเนี่ยต้องให้เด็ดขาด ขึ้นต้นให้โดนใจอย่างที่เขาบอกนะต้องขึ้นมาให้ดีแล้วลงท้ายก็ต้องลงให้ดีให้สุดห้องด้วย นะ แล้วก็เรายังแบ่งอารมณ์หายใจยังไม่ค่อยถูก มีเพี้ยนนิดๆที่ต้องไปปรับปรุงนะ แล้วก็ทีมที่สองนักร้อง เสียงร้องก็ดีแต่ขึ้นหัวเพลงมาก็มีเพี้ยนเหมือนกันนะครับ ร้องในมือยังแบ่งวรรคแบ่งจังหวะยังไม่ค่อยดีต้องไปฝึกจะร้องเพลงไหนที่เอามาประกวดต้องฟังให้ดีๆแล้วก็ร้องให้ช้ำเลยนะ ร้องให้สุดๆเรายังไม่ค่อยสุด แล้วคุมเสียงให้นิ่งตลอดทั้งเพลงเนี่ยยังไม่ได้ ต้องพยายาม ออกกำลังกายเยอะๆแล้วมันจะคุมเสียงให้ดีจะไม่เพี้ยนจะไม่พลิกเสียงสูงก็จะไปได้เสียงต่ำก็จะไปได้ ตั้งคีย์ให้ดีๆคีย์เพลงเสียงแต่ละคนคีย์จะไม่เหมือนกันต้องตั้งให้ได้สูงได้ไหมต่ำได้ไหมไม่ต่ำลงคอและจะดีขึ้นนะ เพลงเร็ว นะครับนักร้องก็เสียงร้องใช้ได้แต่ร้องมาแล้วเพี้ยนเลย นะเพี้ยนคีย์กับดนตรีเลยขึ้นหัวเพลงมา แล้วก็เดี๋ยวกลับเข้ามาได้เดี๋ยวก็เพี้ยนกลับไปอีก แต่ท่อนหลังๆออกมาก็จะดูดีขึ้นมานิดหนึ่งกลับเข้ามาในคีย์เดิมได้ ก็ยังไป ทางฝ่ายนู้นลืมเนื้อทางฝ่ายนี้เพี้ยนคีย์ก็ยังมีส่วนดีและส่วนเสียกันก็ขอให้โชคดีทั้งสองทีมกันแล้วกันครับ
ขอเสียงคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ พอดีไปคุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อโสนะครับ ท่านบอกว่าให้กรรมการช่วยออกเสียงหน่อย <laughs> แนะนำน้องๆจะได้ น้องๆก็จะได้ไปปรับปรุงทั้งกับโรงเรียนตัวเอง แล้วก็ในใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ขออนุญาตด้วยครับ
ครับนะก็ชื่นชมนะก่อนอื่นต้องชื่นชม ทั้งวัดนะที่จัดแล้วก็ชื่นชมโรงเรียนและครูบาอาจารย์ที่พยายามฝึกลูกๆหลานๆของเราเนี่ยนะฮะให้เข้ามาร่วมในกิจกรรมอย่างนี้นะครับรู้นะครับว่า ใช้ทุนเยอะแน่นอนนะฮะใช้ทุนเยอะนะผมเคยเข้าไปช่วยอยู่โรงเรียนเตรียมมาช่วงหนึ่ง คนที่ไม่รักด้านนี้จริงๆนะผมยืนยันว่าทำไม่ได้ นะครับถ้าโรงเรียนไหนไม่มีครูบาอาจารย์ที่มีความสนใจและใส่ใจ ในการที่จะทำกิจกรรมตรงนี้ ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีเงินอย่างเดียวก็ทำไม่ได้นะครับต้องมีใจเข้ามาทำด้วยเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับก็ฝากขอบคุณไปทางผู้บริหารของทั้งสองโรงเรียนนะครับก็ทีนี้เรามาพูดถึง แดนเซอร์เนาะผมก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ในด้านแดนเซอร์แต่ก็พอมี เขาเรียกว่าประสบการณ์บ้างนะที่ได้ดู ไม่มีความแตกต่างกันสักเท่าใดนะครับไม่มีความแตกต่างกันสักเท่าใดเพราะอายุขนาดนี้นะฝึกได้ขนาดนี้ทั้งสองทีมผม เห็นว่าสุดยอดนะครับฝึกฝนกันมาขนาดนี้แล้วก็ ทีมแรก เอาทีมแรกเพลงช้า มาสวยนะครับมาสวยอ่อนช้อยอ่อนหวานดีนะฮะตามเพลงจะได้นิดนึงที่มันฟังแล้วเพลง มันจะ เหมือนไม่เต็มเพลงหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทีหลังเวลาจะมาประกวด นะครับฝากคุณครูที่ดูแลนิดนึงนะครับฝาก check sound แล้วก็ ดูให้แน่นอน ดูแล้วพอนั่นเสร็จปั๊บเด็กเขาจะสร้างความเด็กจะแกว่งมากนะครับทีมที่หนึ่งพอขึ้นไปได้สงสารหนูแว่นเลย ครูสงสารเลยนะครับเห็นมองไปมองมาเลยค่ะทำให้เขาขาดความมั่นใจนะครับนี่คือความผิดพลาดนิดทางด้าน sound นะครับว่าค่อนข้างที่จะมาไม่เต็มรูปแบบเลยทำให้เด็กเนี่ย เสียไปนะแต่แดนเซอร์ชื่นชมนะครับว่าทำได้ค่อนข้างดี เพลงช้าของทีมที่สองก็ไม่ได้แพ้กันนะครับจัดชุดจัดอะไรมาก็ดีนะครับทีมที่สองจะได้เปรียบนิดนึงนะครับยืนอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ย ตัวจะจัดมาตัวสวยมากนะครับจัดตัวมาได้ลำดับดีมากนะครับนะฮะจะจัดตัวมาสวยนะในการที่จัดทีมมาเต้น น่าจะมีเด็กใน control เยอะได้ตัวเลือกเยอะนะครับก็เลยภาพออกมาแล้วเขาจะดูสง่ากว่านะครับดูงามกว่าเมื่อขึ้นมาอย่างตรงนี้นะครับ กลับไปเพลงเร็วของทีมที่สองทีมแรก เพลงเร็วของทีมแรกก็ ทำได้ ดีนะทำได้ดีแล้วก็ไม่ข้อผิดพลาดอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ ความแข็งแรงเราโชว์น้อยไปนิดนึงนะครับในความรู้สึกของผมนะที่ผมนั่งมองดูนะครับมันอาจจะเป็นเพราะเพลงด้วยนะครับเพราะเพลงด้วยที่ทำให้เราโชว์ความแข็งแรง ไม่ค่อยเต็มที่ เหมือนกับทีมสองนะครับทีมสองนี่เขาโชว์ความแข็งแรงแล้วโชว์ความพร้อมเพรียง ได้ดูแล้วมันเราได้มีอารมณ์ร่วม ได้ คะแนนมากกว่าเลยพูดกันตรงๆเลยตรงนี้นะครับถ้าที่ผมดูอยู่ตรงนี้นะครับว่าเขาทำได้แข็งแรงแล้วก็ความพร้อมเพรียงเนี่ย ขยับขึ้นไปเหนือเราได้เลยนะ กับในส่วนของเพลงเร็วเพลงช้าพอๆกันนะครับเพลงเร็วนี่เขาตรงนี้ต้องยอมรับนะยอมรับยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะทีมไหนจะแพ้ชนะนั่นก็เป็นในเรื่องของการแข่งขันนะครับในเรื่องของการ ปรับปรุงนะฮะกรรมการนั่งอยู่ตรงนี้เราเห็นอะไรเราก็แนะนำกันนะครับมีอะไรก็ ช่วยกันดูแลกันนะครับฝาก ไว้ว่าถ้าแพ้ ก็อย่าท้อถอยนะครับถ้าชนะ ก็อย่าเหลิงบอกได้เลยว่าทีมที่จะเข้าไปรอบลึกๆที่ผ่านมา ไม่ธรรมดานะครับนะไม่ธรรมดาเขามีโอกาสมาก่อนเขามีโอกาสฝึกฝนก่อนฉะนั้นเรามาหลังๆเนี่ยก็ ไป ดูกันแล้วกันไล่ๆดูกันแล้วก็พยายามนะฮะ อัพฝีไม้ลายมือ นะดูท่าการเต้น ชื่นชมวงนี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะนั่นหรือเปล่าเขาเข้าใจคำว่าสร้างสรรค์ นะครับหัวเพลงทุ่งลุยลาย มีขึ้นมา นิดหนึ่งซึ่งนั่นนะฮะตรงนั้นจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่มาเกี่ยวคะแนนได้ นะก็ต้องบอกก็ต้องแนะนำตรงนี้นะว่าบางทีเนี่ยเราจะเอาเพลงที่เอามาแล้วปั๊บเนี่ยความคิดสร้างสรรค์เรามันก็จะจมกลับอยู่ในส่วนของเพลงเราไม่มีส่วนร่วมในการที่จะคิดขึ้นมาชื่นชมคนที่เอาเพลงทุ่งลุยลายมาและใส่หัวให้มันมี กลิ่นอายของประเพณีเอกลักษณ์ประเพณีวัฒนธรรมประเพณีในการเซิร์ฟในการอะไรเข้ามาเนี่ยตรงนี้มันสร้างสีสันให้นะก็เป็นกำลังใจทั้งสองทีมแล้วกันครับ
สุดท้ายท้ายสุดนะครับ กรรมการอาจารย์ระพีเรือนเพชรทุกครั้งนี่จะเชิญท่าน มามอบรางวัลอย่างเดียวไม่
ฮะ
ได้ยินเสียงอันหล่อเหลานะครับ
<laughs> ขอได้รับความขอบคุณ เดี๋ยววันนี้อาจารย์โดมขึ้นไปมอบรางวัล เพราะไม่กล้าวันนี้แพ้ชนะกันอาจารย์ให้แพ้ชนะกัน2 คะแนนแค่นั้นเอง สูสี หายใจลดต้นคอ อาจจะพูดรวมๆเลยแล้วกัน พูดถึงนักร้อง วันนี้ก็แพ้ชนะกันนิดเดียวเองอะ รู้สึกว่าไม่รู้จะตื่นเต้นหรือว่าตั้งใจกันไปแล้วลูก ขึ้นเวทีต้องทำใจให้สบายสบาย อย่าไปลุกลี้ลุกลนกลัวอย่าร้องผิดร้องเพี้ยนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยเฉพาะของนักร้องเนาะ เพราะว่า ส่วนใหญ่และจุดเด่นของการประกวดก็คือเสียงร้อง น่าจะเป็นที่หนึ่งหรือว่าน่าจะเป็นผู้นำ ส่วนแดนเซอร์ก็ องค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เช่นกัน เพราะวันนี้เราประกวดกันสองอย่าง จะพูดรวมนักร้อง อย่างที่ว่าสูสีกันสูสีกันมาก แต่ว่ามี ทีมที่หนึ่งนักร้องหญิงคนหลังรู้สึกว่าน้ำหนักเสียงก็จะแน่นหน่อย ความมั่นใจจะดี ปล่อยชีวิตปล่อยเสียงร้องอะไรดูสบายๆไม่ถึงกับเกรงจนขาสั่นจนหวั่นไหว ส่วนแดนเซอร์วันนี้ให้เท่ากันเลยคะแนน เพราะว่ามองภาพรวมทั้งหมดแล้ว มีความสามารถมีจุดเด่นจุดด้อยไม่ต่างกันเลย ขอให้ จงอนุรักษ์สิ่งพวกนี้ไว้ให้ดีๆ เพราะว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเด็กไทยเรา ผมภูมิใจครับเด็กไทยที่มีศิลปินมีศิลปะ แม้แต่กองขยะดูให้ดีก็ยังมีศิลป์อย่างคำที่เขาพูดไว้ ขอให้กำลังใจน้องๆหนูๆแพ้เพื่อชนะ ถ้าไม่ละความพยายาม ขอบคุณโชคดีมีความสุขครับ
ครับผมก็เป็นข้อคิด